แล้วก็มารวบรวมบารมีทั้งสิบรายการให้ถึงขั้นถึงขั้นอุกฤษ คือให้เต็มอยู่เสมอกำลังใจกำลังใจเต็มสิบประการ ได้ก็หนึ่งทานพร้อมให้ทานเพื่อการตัดโลภะความโลภ พร้อมรักษาศีลเพื่อการตัดโทสะความโกรธ เนคขมะถือการบวชระงับนิวรณ์ห้าประการอย่าให้มายุ่งกับใจ ปัญญามีไว้เพื่อเป็นการตัดกิเลส วิริยะมีความภาคเพียร ไม่ย่อถอยต่ออุปสรรคใดๆอุปสรรคใดๆก็มาต่อสู้ให้ยับยั้งไป ให้บรรลัยไป จะไม่ทรงจะไม่ทรงศัตรูไว้คือกิเลสให้รอหน้า หกขันติความอดทนอดใจอดกลั้นมีไว้เสมอ ไม่ยอมปล่อยความเลวให้หลั่งไหลไปทางกายและวาจา เจ็ดสัจจะตั้งใจไว้ว่าเราจะทำอะไรต้องทำแน่นอนไม่ย่อถอยไม่เปลี่ยนแปลง สิบอธิษฐานตั้งใจไว้เฉพาะการว่าเราต้องการนิพพานจุดเดียว เก้าเมตตามีจิตเมตตาปราณียินดีต่อบรรดาสัตว์ทั้งหมดคิดว่า เราจะเป็นมิตรที่ดีของสัตว์และคนทั้งหมดทั้งโลก สิบอุเบกขาวางเฉยต่ออารมณ์ต่างๆอาการใดที่มันเกิดขึ้นเราเฉยถือว่าเป็นกฎธรรมดาของการเกิดมาในโลก เพียงเท่านี้เต็มกำลังใจบารมีสิบนี้ครับต้องเต็มกำลังใจทุกวันนะครับ เช้าขึ้นมาก็เปิดบารมีสิบมาดู ทานพร้อมจะให้แล้วหรือยัง ศีลครบถ้วนไหม นิวรณ์เราชนะกำลังใจด้านนิวรณ์หรือเปล่า ปัญญาคิดว่าโลกนี้ดี เทวโลกดีพรหมโลกดีมีไหมถ้ามีใช้ไม่ได้ วิริยะความย่อท้อต่ออันตรายต่างๆมีหรือเปล่าขันติความอดใจมีไหมสัจจะทรงกำลังใจแน่นอนไหม อธิษฐานตั้งไว้เฉพาะไว้เฉพาะการคือพระนิพพานมีหรือเปล่าเมตตา ความเมตตาปราณียินดีแต่คนและสัตว์ทั้งโลกว่าเป็นมิตรที่ดีสำหรับเรามีไหม อุเบกขากำลังใจวางเฉยไม่อบไม่ดิ้นรนมีหรือเปล่า ถ้าไม่มีปรับปรุงใจให้มีให้ครบถ้วนทุกรายการ อย่างนี้ถือว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระพิชิตมารแน่นอน